นายกแสดงความเสียใจกับการจากไปของหมอกฤตไท ดันพรบริษัทอากาศสะอาด นายกรัฐมนตรีทวิตข้อความแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอกฤตเพจสู้ดิวะหลังเสียชีวิตจากอาการมะเร็งปอดย้ำใส่ใจปัญหามลภาวะร่วมกันผลักดันพรบอากาศสะอาด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทวิตข้อความแสดงความเสียใจกับครอบครัวนพกฤตไทธนสมบัติกุลอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิกภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเพจ Facebook เพจสู้ดิวะซึ่งเสียชีวิตจากอาการมะเร็งปอดโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าผมทราบข่าวการจากไปของคุณหมอกฤตไทเมื่อวานนี้ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอด้วยครับ ผมเข้าไปอ่านเพจสู้ดิวะของคุณหมอด้วยความรู้สึกหลายอย่างสะเตือนใจที่คุณหมอต้องเป็นมะเร็งปอดทั้งที่ไม่สูบบุหรี่และออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ขณะเดียวกันแม้คุณหมอจะป่วยแต่คุณหมอกลับสามารถส่งแรงบันดาลใจและพลังใจให้กับคนที่ติดตามเพจเตือนให้เราเห็นคุณค่าของทุกนาทีของชีวิตเราเตือนให้เราเห็นค่าของทุกนาทีที่เรามีให้กับคนที่เรารัก ในฐานะนายกรัฐมนตรีปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องนี้ทำให้ผมตระหนักถึงปัญหา PM 2.5 ซึ่งไม่ใช่ปัญหาที่แก้ได้ง่ายคนไทยได้รับผลกระทบจากปัญหา PM 2.5 ไม่ใช่แค่มลพิษแต่คือปัญหาสุขภาพที่พรากชีวิตคนที่เรารักไปก่อนเวลาอันสมควร ดังนั้นผมจะสู้ให้เต็มที่ร่วมกันผลักดันพระราชบัญญัติอากาศสะอาดเพราะอากาศสะอาดต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราทุกคน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอกฤตไทอีกครั้งครับ